เมื่ออยู่บ้านเฮา น้องเอาเวียกก๋านจาดดี บ่ก้องออกบ้าน 1 ปี๋ และเป๋นผู้ดี ผู้ดีตี๋นแดง เปิ้นไปสบาย บ่ได้ออกบ่าออกแฮง แอ่วตึงเมื่อเจ๊าเมื่อแลง บ่ล่องต้องแต่งก็ได้เงินไทย เมื่อก่อนบ่งาม ฮูดังลูบหาบ่ปะ บ่าเดี่ยวง้อนเหมือนตั๋วนะ มาเหมาะอะละออกมาเมื่อใด เป๋นว่าไปเสริม แต่งเติมหื้องามขึ้นไป เปิ้นงามแต๊น้ออี่นาย กำอู้เปลี่ยนใหม่เป๋นไทยม่วนดี น้อง น้อง ตะวาว่าจะมายังบ่มาสักกำอะ
ตะวาหมายจะมากำอะ แต่บังเอิญมันมาไม่พุทราฮะ
พุทราเนี่ยมันหน่วยบ่าตันบ่ใจ้กา
ก็หน่วยมะตันนั่นแหละ คนไทยเขาเรียกพุทรา มามะตันก็คือมาไม่พุทรานั่นแหละฮะ
<laughs> เออ ปิ๊กมาบ้านเก่า หมู่บ่าวจวนกั๋นไปแอ่ว ถามว่าน้องแก้ว กิ๋นข้าวแล้วกาสาวจี เปิ้นตอบเป๋นไทย กิ๋นแล้วพี่ชาย อาหารไม่ดี อาหารบ้านนอกนะสิ น้อง น้อง กิ๋นข้าวแลงแล้วกา
อ๋อ กิ๋นแล้วล่ะฮะ
เปิ้นลุกใต้มาเนี่ย เปิ้นกิ๋นข้าวนึ่งกาว่าข้าวเจ้าฮะ
โอ้ย ข้าวเหนียวกิ๋นไม่ได้ฮะ อืดท้อง แล้วก็เมาหัว เมื่อวานนะ ถ้าไม่ได้ข้าวหลามนะแย่เลยฮะ
ว่าดีว่าแต๊น้องกิ๋นข้าวกับหยังอะ
กิ๋นข้าวกับแอบสมองโคฮะ กับปลาเปรี้ยวเล็กอะ
กิ๋นกับแอบออกออนะกา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แอบอ่องออควายนะ
ป๋าเปรี้ยวเล็กนี่ก็ป๋าส้มบ้านเฮานะกา
ใช่แล้ว ปลาน้อยส้มนะฮะ แล้วก็อันนั้นแถมอะ ผัดศีรษะหอมใส่โลหิตหมูนะ
<laughs> เออ เป๋นว่าเปิ้นผัดหัวหอมใส่ตวยเลือดหมู เปิ้นอู้เป๋นน่าเอ็นดู ถ้าเปิ้นแถมลู่หูดีๆ จะปิ๊กเมื่อใด จะไปอยู่แหมกี่ปี๋ ไปตวยท่าจะม่วนดี เปิ้นบอกคราวนี้อาจไม่กลับมา น้อง น้อง จะปิ๊กเมื่อใดอะน้อง
ไม่เป๋นหมอกอะฮะ จ๋ามาดี จะกลับเที่ยงโมงพรุ่งนี้นะฮะ นะฮะ
<laughs> เออ นั่นเต๊อะ